สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรากำลังจะมาตากผ้าที่หลังบ้านนะคะ พอดีมาเจอ สุนัข ข้างบ้านนะคะ ตัวแบบ ไม่ค่อยใหญ่นะตัวเล็กๆอะค่ะ เข้าไปในแปลงผักของเรานะคะ ก็คือเราล้อม ตะข่ายเขียวไว้นะคะ ไม่รู้ว่าเข้าไปได้ยังไงเนาะ เขาก็ เหยียบผักนะคะ เหยียบผักที่เราเพิ่ง แยกมาปลูกวันนั้นนะคะ แล้วก็โรยเมล็ด คะน้านะคะ ผักสลัดแล้วก็เละไปหลายต้นเหมือนกันนะคะ ก็ ผักเพิ่งจะฟื้นค่ะได้ประมาณสามวันเนาะ แล้วคะน้าก็กำลังงอกนี่ค่ะ ต้นอ่อนๆนะคะ เยอะเลยเนาะงอกดีด้วยนะคะ แต่ว่าก็คือ ค่อนข้างจะเละนะคะ เพราะว่าโดนรอยเท้าสุนัขเนาะ สุนัขข้างบ้านนะคะ ก็เป็น ศัตรูพืชอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่แบบ เอาไม่อยู่จริงๆนะคะ ไม่รู้ว่าเข้าไปได้ยังไงเนาะเละอะค่ะรอยรอยเท้าเขาเยอะมากนะคะ ก็ท้อแล้วค่ะกับการปลูกผักเนาะ ขนาดล้อมไว้นะคะ ยังเข้าไปได้เลยอะ ตรงนี้ค่ะก็คือเละนะคะ กล้าคะน้าเราเพิ่งงอกนะคะ ก็คือจมดินไปแล้วค่ะ ต้นไหนที่ไม่เป็นไรก็จะเอาไว้แยกเขาตอนโตแล้วกันนะคะ แล้วก็จะปล่อยไว้แบบนี้เนาะ ต้นไหนรอดก็เอา ต้นไหนไม่รอดก็ ปล่อยค่ะ